ขณะที่เรากำลังดูแลผู้สูงอายุเนี่ยมีประชากรอีกกลุ่มหนึ่งนะมีเยาวชนชนเผ่าเนี่ยซึ่งขาดโอกาสทางการศึกษา แล้วก็อยู่ในวังวนวงจรของความยากจนดังนั้นเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่เราจะให้โอกาสเขาเนี่ยยกระดับศักยภาพตัวเอง แล้วก็มา train แล้วก็สามารถยึดตรงนี้เป็นอาชีพได้ มันก็เลยเกิดแนวคิดการเริ่มจับคู่ buddy แบบนี้ก่อน
ในขณะที่ประเทศไทยก้าวเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ หรือมีสัดส่วนประชากรอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปมากถึง หนึ่งในห้า ปัญหาเยาวชนขาดโอกาสทางการศึกษาจากความยากจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มชาติพันธุ์ก็ยังคงมีอยู่ จะทำอย่างไรให้ผู้สูงวัยยังมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี และสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตให้เยาวชนที่ขาดโอกาสกลุ่มนี้ได้นี่กลายเป็นหนึ่งในโจทย์สำคัญของ Buddy Homecare กิจการเพื่อสังคมโดยมูลนิธิพัฒนางานผู้สูงอายุจังหวัดเชียงใหม่ ที่ให้ทุนเยาวชนจากกลุ่มชาติพันธุ์ในภาคเหนือเข้ารับการอบรมหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ จากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นเวลา สาม เดือน ก่อนจะออกมาทำงานดูแลผู้สูงวัยตามบ้าน ที่ต้องการจ้างผู้ดูแลทั้งแบบรายวันและรายเดือนโดยมีการคัดกรองคุณสมบัติและติดตามมาตรฐานการทำงานจากพยาบาลวิชาชีพ กลายเป็นการจับคู่บัดดี้ที่แก้ปัญหาสังคมสองอย่างไปได้พร้อมกัน
ในขณะที่เรากำลังดูแลผู้สูงอายุเนี่ยมีประชากรอีกกลุ่มหนึ่งนะก็คือเยาวชน ซึ่งมีเยาวชนชนเผ่าเนี่ยซึ่งขาดโอกาสทางการศึกษา แล้วก็อยู่ในวังวนวงจรของความยากจนถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่เราจะให้โอกาสเขาเนี่ย ยกระดับศักยภาพตัวเอง แล้วก็มา train แล้วก็สามารถยึดตรงนี้เป็นอาชีพได้ มันก็เลยเกิดแนวคิดการเริ่มจับคู่ buddy แบบนี้ก่อน ประเด็นก็คือเราจะดูเด็กที่มีความสุ่มเสี่ยงที่เขาอาจจะไปอยู่ในวงจรค้ามนุษย์ หรือว่าวงจรยาเสพติด เราต้องตัดวงจรเหล่านี้คือต้องดึงเขาออกมาเพื่อให้เขาได้เรียน น้อยที่สุดถึงแม้เขาจะเรียนแล้วจะประกอบอาชีพหรือไม่เนี่ยยังไม่สำคัญละ เพราะเราพยายามดึงเขาออกมาจากจุดที่จะสุ่มเสี่ยงที่สุดแล้วนะครับ
ความยากจนเนี่ยก็คืออันนี้แน่นอนเลย อันนี้เป็นพื้นฐานปัญหาหลักเลยมันทำให้เข้าไม่ถึงโอกาสไม่ว่าโอกาสเรื่องการศึกษาเรื่องของอาชีพอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ในเรื่องของสื่อด้วยเนาะเพราะว่าชนเผ่าส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในพื้นที่ธุรกันดารเนี่ยเราให้น้องเยาวชนเนี่ยเนาะได้มีโอกาสอบรมหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ส่งไปดูแลตามบ้านเนี่ยแน่นอนละเพราะช่วงแรกๆเนี่ยเวลาที่ออกไปดูแลตามบ้านเนี่ยช่วงเดือนแรกจะเป็นการปรับตัวเนาะในเรื่องของวัฒนธรรมการใช้ชีวิตร่วมกับญาติของผู้รับบริการคนไข้เงี้ยเนาะก็คือ buddy เนี่ยก็คือจะดูแลทั้งหมดเลยเนาะอันหนึ่งก็คือน้องเขาได้รับโอกาสเข้าถึงโอกาสไม่ว่าเรื่องการศึกษาเรื่องอาชีพเงี้ยเนาะเพราะว่า buddy เปิดโอกาสให้พอเขามีโอกาสได้รับการศึกษาแล้วก็ทำให้เขามีอาชีพที่ดีเนาะแล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองแล้วก็ครอบครัวคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมี เงินเนาะส่วนหนึ่งที่ได้จุนเจือครอบครัวเขาแล้วก็ทำให้ครอบครัวของเขาเองน่ะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วย
ปัจจุบันเนี่ยคนอายุยืนมากขึ้น คนอายุ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ อะไรขึ้นไปเนี่ยแต่เรื่องของการดูแลสุขภาพเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ทั้งคนคนมีคนจนก็ประสบปัญหาเดียวกัน แล้วก็สังคมปัจจุบันมันเป็นครอบครัวเดี่ยวมากขึ้น ผู้สูงอายุปัจจุบันอาจจะมีลูกหลายคน แต่ว่าลูกเหล่านั้นเขาก็ต้องทำงาน เขาอาจจะไปอยู่ต่างจังหวัด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพบมากขึ้นก็คือว่าครอบครัวที่สองตายายอยู่ด้วยกัน ในอนาคต สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะมีมากขึ้น เพราะฉะนั้นคนต้องการคนดูแลเนี่ยมันมันก็จะมีมากขึ้น อันนี้แหละคือสถานการณ์ของของผู้สูงอายุในเชียงใหม่และจังหวัดอื่นรวมทั้งประเทศไทยด้วย อันที่จริงเนี่ยเป็นในลักษณะของบ้านดูแลผู้สูงอายุในเชียงใหม่มีหลายแห่ง แต่ละแห่งเนี่ย สองหมื่นเจ็ดพัน ขึ้นประมาณนั้นนะครับ แต่ทีนี้จากวัฒนธรรมของของคนเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้พ่อแม่เขาเอาไปอยู่บ้านแบบนั้น เขาไปอยู่แล้วโอกาสที่จะกลับมาเนี่ยมันยังยากอยู่ เพราะฉะนั้นเรามองเห็นช่องทางที่ว่าผู้สูงอายุอยู่ในบ้านของตัวเอง เราส่งคนไปดูแลที่บ้านตัวเองเนี่ยลูกค้าจะเลือกวิธีนั้นมากกว่า มันก็ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ของผู้สูงอายุคนนั้นจะต้องการดูแลเรื่องอะไรบ้าง เพราะฉะนั้น Care Manager เขาก็จะไปประเมินสถานการณ์ผู้สูงอายุ เสร็จแล้วก็จะมาดูว่าอาสาผู้ดูแลคนไหนที่จะเหมาะกับผู้สูงอายุ เขาก็จัดจับคู่ไปอย่างนั้น การคืนกำไรให้กับสังคมก็คือว่าผู้ดูแลเนี่ยไปช่วย อาสาสมัครไปช่วยงานกับชุมชน เป็นการคืนกำไรในลักษณะของการทำงาน ไม่ใช่เงินมาที่มูลนิธิ แล้วก็ไม่ใช่เงินไปกับชุมชน แต่ว่าเป็นการใช้เวลาว่างส่วนหนึ่งไปช่วยกับอาสาสมัครพื้นฐานที่เขาอบรมแค่ สามวัน ห้าวัน ในการดูแลผู้สูงอายุตามสลัม
ตัวก่อตั้ง Buddy Homecare ขึ้นมาเนี่ยเป้าหมายแรกก็คือต้องการให้คนไทยสามารถเข้าถึงบริการสุขภาพในราคาที่เหมาะสม ซึ่งถ้าเกิดเราดูว่าการให้บริการดูแลผู้สูงอายุปัจจุบันเนี่ยครับคนที่เปิดบริการส่วนใหญ่เนี่ยก็เน้นการให้บริการลูกค้ากลุ่ม High End มันทำให้คนไทยเองครับไม่สามารถเข้าถึงบริการแบบนี้ได้เนื่องจากมีราคาสูง ดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเป้าแรกเลย ที่เราจะต้องจัดบริการที่มีความเหมาะสมนะครับในราคาที่ไม่แพงจนเกินไป ให้คนไทยเข้าถึงได้ มันไม่ได้ช่วยเฉพาะตัวผู้สูงอายุ แต่ช่วยลูกหลาน ดังนั้นเนี่ยการที่ธุรกิจช่วยแบ่งเบาภาระ และให้เขาดำเนินชีวิตได้ตามปกติ อันนี้ครับก็คือในฝั่งของตัวผู้สูงอายุ ที่เป็นลูกค้าเนี่ยก็จะได้ตรงนี้ไป ในขณะที่ผู้สูงอายุที่ยากไร้ครับปกติก็คืออาจจะมีทั้งสุขภาพกายที่ไม่ดี สุขภาพจิตก็อาจจะย่ำแย่เพราะว่าออกไปไหนมาไหนไม่ได้นะครับไม่มีโอกาสได้เข้าสังคม เราก็มีการพิสูจน์ชัดเจนว่าหลังจากที่มีกลไกการเยี่ยมบ้าน ร่วมกันระหว่างอาสาสมัครนะครับโรงพยาบาลในส่วนท้องถิ่น แล้วก็ Buddy Homecare เนี่ยทำให้สุขภาพกายดีขึ้น สุขภาพใจก็ดีขึ้น เพราะว่ามีโอกาสได้พูดคุย และทำให้ส่งเสริมให้เขาออกจากบ้านไปร่วมกิจกรรมทางสังคมมากขึ้นครับ เหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามแก้ไขปัญหาสังคมสองฝั่งไปพร้อมกัน
นอกจากจัดหาผู้ดูแลตามบ้านแล้ว Buddy Homecare ยังจัดเตรียมแผนการดูแลส่วนบุคคลสำหรับผู้สูงอายุที่ออกแบบโดยพยาบาลวิชาชีพ โดยจะกำหนดแผนตามเงื่อนไขสุขภาพของลูกค้าผู้สูงวัยแต่ละราย เป็นแนวปฏิบัติให้ผู้ดูแลของ Buddy Homecare ใช้ในการทำงานอีกด้วยโดยพยาบาลและเจ้าหน้าที่โครงการรวมถึงสมาชิกครอบครัวของลูกค้า สามารถเข้าไปติดตามการทำงานของผู้ดูแลผ่านแอปพลิเคชัน Buddy Homecare ได้ นอกจากนี้โครงการก็ยังมีบริการจัดทำแผนการดูแลส่วนบุคคลสำหรับผู้สูงอายุนี้ผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน ให้กับผู้ที่ไม่ใช่ลูกค้าหรือไม่ได้อยู่ในพื้นที่บริการจัดหาผู้ดูแลของ Buddy Homecare นำไปใช้ได้ฟรีอีกด้วยโดยหวังเป็นเครื่องมือช่วยให้ลูกหลานสามารถนำไปเป็นแนวปฏิบัติในการดูแลผู้สูงวัยในบ้านตัวเองได้อย่างถูกต้อง โดยในอนาคตก็พร้อมถ่ายทอดประสบการณ์ดำเนินกิจการเพื่อสังคม ในการดูแลผู้สูงอายุตามบ้านหรือชุมชน ให้กับเครือข่ายหรือองค์กรในจังหวัดอื่นๆที่สนใจด้วย
เรื่องเรื่องการขยายโมเดลเนี่ยครับมันเป็นความท้าทายมากเลยนะอย่างมูลนิธิเนี่ยทำงานในเชียงใหม่มากรณีของการทำ home care หรือว่าการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยทำมาตั้งแต่ปี สองพันสาม มันก็เลยสามารถที่จะก่อร่างสร้างฐานในชุมชนมาได้ แล้วก็มาขยับเป็นธุรกิจเพื่อสังคมเนี่ยในปี สองพันสิบสอง แล้วก็จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ในการที่จะ replicate หรือว่าเอาโมเดลเนี่ยขยายไปที่อื่นเนี่ยก็ต้องถอดบทเรียนหรือว่าถอดกระบวนการบางอย่างในบริบทของเชียงใหม่ครับแล้วก็ไปแชร์ประสบการณ์เพื่อให้จังหวัดอื่นๆหรือว่าพื้นที่อื่นๆเนี่ยเอาแนวคิดนี้ไปขยายผลได้ แต่แน่นอนครับว่ามันอาจจะไม่ได้ใช้วิธีเดียวกันทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทางมูลนิธิพัฒนาผู้สูงอายุได้เสนอโครงการไปที่สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่า เอ็น ไอ เอ ในการพัฒนาตัวแอปพลิเคชันขึ้นมา แอปพลิเคชันเนี่ยครับมันจะช่วยให้เข้าถึงคนจำนวนมากขึ้นในเรื่องของการกำหนด care plan โดยการใส่ข้อมูลสุขภาพก่อน แล้วก็ทางพยาบาลของเราเนี่ยนะครับรวมทั้งระบบ เอ ไอ เนี่ยก็จะช่วยกันจัดสรรว่าไอ้แผนการดูแลเนี่ยมันควรจะเป็นยังไง ในเบื้องต้นเนี่ยคนสามารถใช้แอปพลิเคชันเนี่ยได้ฟรี แล้วก็ดูแลเอง ผ่าน Care Plan ที่ตัวระบบ generate ให้ แต่ถ้าเกิดมันเหนือบ่ากว่าแรงที่แบบจะสามารถดูแลเองได้เนาะไม่มี skill ไม่มีเวลาที่จะต้องดูแล ก็สามารถที่จะจัดหาบริการแบบ Buddy Homecare ซึ่งอาจจะเป็นในจังหวัดอื่นๆ แต่ว่ามี Care Plan ที่ได้รับการรับรอง แล้วก็ดูแลควบคุมโดยพยาบาล อันนี้ครับก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่เราพยายามที่จะสเกลออกไปนะครับ เป็นการ scale out เพื่อให้คนทุกคนเข้าถึงบริการด้านสุขภาพ แต่ถ้าเกิดอยากจะให้เกิด node แบบ Buddy Homecare มันมีการลงทุน มันมีขั้นตอนที่จะต้องหาบุคลากร แล้วก็จะต้องการการทดลองโมเดลธุรกิจในพื้นที่ที่มีบริบทต่างกัน อันนี้เนี่ย Buddy Homecare ก็ยินดีที่จะเป็นพี่เลี้ยงเนาะ และเราสามารถที่จะมองในเชิงของการขยายในเชิงของ franchising ได้ในอนาคต แต่ปัจจุบันนี้เราเราอาจจะยัง ทำได้แค่ดูแลให้ตัวธุรกิจของเรา run ต่อไปได้เนาะ แต่ในอนาคตเนี่ยครับถ้าหน่วยงานภาครัฐ มองว่า Buddy Homecare เป็นโมเดลที่ควรจะสเกลอาจจะทำความร่วมมือกัน แล้วก็ทดลองนะครับสเกลไปยังเมืองใหญ่ ที่ต้องการการบริการแบบนี้ครับ